สวัสดีครับวันนี้ก็ผมนะครับ DarkHeart ก็โอเคนะวันนี้จะเป็นครั้งแรกของผมนะผมนะที่ผมจะ มาเล่นใน ID Noob to Pro ของผมนะครับผมนะในเกม Blox Fruits Noob to Pro อัปเดต 17 part 3นี่เองเนี่ยผมนะอย่างแรกที่ผมสังเกตได้เลย คือ อย่างแรกครับหูตรงนี้นี่คือมันเปลี่ยนสีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้อย่างแรกสุดเลยก็คือมี หางกระต่ายเพิ่มเข้ามานะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมนะเรียกได้ว่า ดีไซน์ดูดีขึ้นนะเออนะครับผมนะใช้ได้ใช้ได้นะครับผมนะส่วนเรื่องอะไรพวกนี้นี่เขาเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ nerf ไม่ได้ buff อะไรแบบนี้นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะแล้วก็โมเดลอะไรพวกนี้นี่เท่ขึ้นเยอะเอาเรื่องนะครับผมนะซึ่งก็ผมเปิดมาเนี่ยผมก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะก็เปิดมาเห็นคนนี้เขาฟาร์มหนูยังโชคดีไปเนี่ยผมนะที่เราไม่ได้ฟาร์มตรงนั้นแล้วนั่นเองเนี่ยผมนะเดี๋ยวชิบหายแล้วผมลืมไป ไม่ได้เล่น Noob to Pro เนี่ยนานเนี่ยนะลืมไปเนี่ยผมเราไปนี่ค้าง EXP ไว้อยู่นี่ว่า ลืมซะสนิทเลยนะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรารีบฟาร์มมาน่าจะได้สัก quest สอง quest นะผมจากสภาพนะ ก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยผมขอยังไม่ตั้งเป้าแล้วกันนะว่าเราจะเอาไปถึงเวลไหนนะครับนะแต่ขั้นต่ำก็น่าจะประมาณเฮ้ย เลิกทุบสิโคตรน่ารำคาญเลยเดี๋ยวเวลามันทุบเนี่ยเออเดี๋ยวผมว่ามัน stun เราได้ด้วยไงนะครับนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผม ส่วนใน ID หลักของผมเนี่ยนะตอนปัจจุบันอุ้ยเอฟเฟกสวยขึ้นนะนะ ใช้ได้ใช้ได้นะผมใน ID หลักของผมปัจจุบันนะมาตอนนี้ก็เรียบร้อยเนี่ยผมนะเป็นเรียกได้ว่าเป็น ตั้งแต่ผมเล่น Blox Fruits มาผมไม่เคยติดเกมนี้ขนาดนี้เนี่ยนะใน ID หลักนี่ผมก็เรียบร้อยครับวันเดียวนะผมถ้าเกิดใครที่ไปดูในโพสต์ community หรือโพสต์ชุมชนของผมเนี่ยมันก็จะรู้ว่าวันเดียวผมฟาร์มเวลตันเลยนะครับผมนะแล้วก็ วันต่อมาเนี่ยก็ผ่านไปเวลาก็ได้เรื่องเลยประมาณเกือบอาทิตย์แล้วเนาะซึ่งก็มันจะเวลาผ่านไปได้เกือบอาทิตย์เนี่ย ก็ถามว่า ID หลักของผมเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะมันง่ายๆเลยครับ อุ้ยทำไม skill ผลแสงมันเท่จังวะ <laughs> ทำไม skill ผลแสงมันเท่จังวะเออเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเท่แน่ทำไปเล่นไปนะมันสำหรับ skill ผลแสงเนาะ นั่นแหละนั่นนะก็ ID หลักผมนะผมตอนนี้ได้ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะได้ทั้ง God Human แล้วเนี่ยผมได้คือดัวคอตนะแล้วนะต้องขอขอบคุณFC นั่นเองนะก็เอาจริงๆคือถามว่าผมไปให้ FC ช่วยตอนไหนนะไม่เชิงว่า FC มาช่วยผมหรอกนั่นแต่ว่าเหมือนจะมี FC ที่เขาเคย add เพื่อนผมมาเมื่อนานมาแล้วนะผมนะพอจำได้ลางๆอยู่นะแล้วคนFC คนนั้นเขาซื้อเซิร์ฟวีนะแล้วพอเขาซื้อเซิร์ฟวีมาก็ง่ายๆเลยครับเพื่อน FC คนนั้นนะผมเขาก็มาช่วยผมเนี่ยมาแบกผมเนี่ยผมเอาเคอร์ดัวคาตนะเนี่ยนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะผมนะแล้วก็วิธีการทำโมจิตื่นไอโมจิตื่นแล้วผมจะเดินกลับมาทำไม ไอพวกโมจิตื่นอะไรพวกนี้นี่ผมก็ เรียบร้อยนะแต่แค่ยังไม่ได้ทำตื่นนะผมก็คือผมไอ้เงื่อนไขอะไรพวกนี้เนี่ย ผมปลดล็อกหมดแล้วเนี่ยผมนะถ้าอยากให้สอนก็คอมเมนต์กันเอาได้นะผมนะแต่คิดว่าก็น่าจะไปดูช่องคุณซีกันหมดแล้วแหละ <laughs> นะครับผมนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะผมก็ยังจะทำอยู่ดีนะเพราะว่าผมก็อัดวิธีการทำ God Human ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมนะเดี๋ยวก็คงจะได้ปล่อยวันเสาร์นี้นี่แหละนะผมนะแล้วก็ใช่ผมปิดเทอมแล้วนั่นเองนะมาตามชื่อคลิปเลยนะผมนะก็นั่นแหละนะผมปิดเทอมแล้วนะนะผมฉะนั้นก็อาจจะได้ลงคลิปบ่อยขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับผมนะ โอเคนะ EXP คูณ2ผมก็หมดเรียบร้อย นะมาแล้วก็เหมือนจะมีคนนึงมาเกาะนี้ผมว่าเขาเล่นผมแน่เลย <laughs> ผมว่าเขามากระทืบผมแน่เลยชิบหายแล้วไง นั่นแหละนะมา อุ้ย พังสะพานทำไมอ่ะ <laughs> หรือเขาจะยิงใส่ผมวะ นี่ไม่รู้นะไม่น่าใช่ขอให้ไม่ใช่เถอะนะมา ก็ได้แหละนะผมตอนนี้ไอดีหลักผมนี่โคตรฟูนะมันผมจะบอกให้นะมันช่วงนี้นี่คือผมดวงดีมากนะในไอดีหลักผมนะดาบไหนที่ผมยังไม่เคยได้มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะดาบคาตาคุริเนี่ยครับผมนะมันไม่เชิงดาบหอกคาตาคุริ นะหรือแม้กระทั่ง ไทเดน V2 เนี่ยครับผมนะก็ผมที่สมัยก่อนผมยังไม่ได้ก็ได้มานะผมดาบบิ๊กมัมผมก็เพิ่งได้มานะเรียกได้ว่าเป็นอาทิตย์ที่บ้าบิ่นมากๆนะผมเพราะผม มันเล่นผมแล้ว <laughs> มันเล่นผมแล้ว ผมว่าผมโดนแน่เลยวะผมลองสู้กับเขาดีไหมเขาเวลเท่าไหร่ผมไม่มีไอสังเกต V2 นี่ผมไม่รู้เลยเขาเวลเท่าไหร่ตอนเนี้ย ลองต่อยเขาไปดีไหมก็ต่อยผมก็ต่อยเขาเข้าอยู่นะ อาจจะพอสู้ได้ก็ได้ ถ้าผมฆ่าเขาได้จริงๆนี่ผมจะโคตรเก่งแต่ก็แน่นอนว่าไม่ได้หรอกนะ <laughs> เพนดิครับรออะไรเนี่ยนะเพนแล้วไม่อยู่แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมขอโทษครับพี่ ถ่ายแล้วไงหน้ามันไส้หน้าเอาไอดีหลักมาตบนะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นนะ คือผมปล่อยให้เขาฆ่าไปดิ ไม่เอาแล้วนะเราจะเล่นเหลี่ยมเขาเนี่ยผมไม่ต้องแล้วล่ะนะยังไม่ตายเหรอเลือดเหลือ7แต่ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอสงสัยพระเจ้าจะยังไม่อยากให้ผมตายเดี๋ยวผมจะจู้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะให้ใครเอาให้เขาเบื่อไปเลยนะปึ๊บโดนไปดิสเต็ปจุกตายนะ เขาไม่สูงกว่าผมเยอะจริงด้วยนะ ไม่เป็นไรนะเขาไม่ได้ฆ่าหัวผมอยู่ดีนะถือว่าดีไปนะครับผมนะ เหมือนในนั่นจะมากับเบนนี่ผมกระทืบเบนนี่ด้วยเลยแล้วกันนะเอาไม่ใช่มันก็ตายเหมือนกันแต่แล้วไม่ได้มาด้วยกันเหรอ <laughs> เอ็งโดนในนั่นกระทืบเหมือนกันใช่ไหมโอ้โห มารังเกียจผู้เล่นใหม่ <laughs> อย่างผมเรียกว่าผู้เล่นใหม่ด้วยว่าไม่น่าได้นะมัน มาทำไมเนี่ยช่างมันเถอะว่าผมปิด PVP ไปแล้วนะอย่างใช้ superhuman นะมันไม่น่าจะลาดอะไรผมได้เนาะ ยกเว้นผลโซนะครับผมนะหรือผลวิญญาณเนาะแต่ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าผลโซมันมี skill อะไรบ้างนะป่านนี้ไม่รู้ว่า skill มันเลยเนี่ยว่ามันมี skill อะไรบ้างนะผมนะเพราะผมไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบดูพวก spoil อะไรอย่างเงี้ย นะ โดยเฉพาะพวก spoil ผลเนี่ยจะไม่ดูเลยเนี่ยนะยกเว้นไอspoil ผลโดเนาะ นั่นนะ โอเคมานะซึ่งก็วันนี้นี่ก็ไหนๆก็เป็นคลิปแรกของ อัปเดต 17 part 3ทั้งทีนะผมก็ขอไม่ทำการ fast forward แล้วกันผมขอฟาร์มสดๆกันอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวฟาร์มอีกสัก quest 2 quest เราปิดคลิปกันนั่นเองนะครับผมนะ อ่านมากี่นาทีแล้ววะ6 นาทีโอเคนั่นนะมัน quest 2 quest ก็ปิดคลิปนะ เวลาดีพอดีนะครับผมนะ มารวบมาอีก2ตัวนะครับผมเอ้ยอีก3ตัวนะเรียกว่าช่วงนี้นี่ช่องผมโคตรจะ top form นะครับผมนะโอ้โหเรียกได้ว่าคนดูนี่แห่กันมาแบบเทน้ำเทท่านะครับผมนะต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับผมนะเรียกได้ว่าช่องผมนั้นตกอับนะครับผมมานานนะในที่สุดก็ฟื้นคืนชีพแล้วมั้งเนี่ยมั้งนะ <laughs> ก็นั่นแหละเนี่ยผมเป้าหมายของผมก็คือ ผมอยากจะได้สัก1,000 sub อะ ภายในปีนี้เนี่ยผมนะหรือปี 2022 นี้ ถ้าผมได้1,000 sub ภายในปี 2022 นี้จะถือว่าผมก็ชิลแล้วแหละเนี่ยผมนะเพราะว่าถ้าเกิดได้1,000 sub ผมก็คิดว่าผมก็1,000 sub บวกกับ จำนวนการดูครบ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมนะผมก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะ จะเรียกว่าหิวเงินไหมเหรอ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะผมแต่เอาเป็นว่าคือ ผมจะสามารถทำ YouTube ได้แบบชิลๆแล้วไงนะผมถ้าเกิดผมสามารถแบบเปิดสร้างรายได้ได้นะ พอเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละนะ โอเคมานะผมวันนี้ที่เราจะเอา Mastery Water Kung Fu นะหรือว่าคาราเต้มนุษย์เงือกนะผม V1 นะมาให้แบบ เยอะๆไปเลยนะ แต่ว่ายังไม่ถึง300เนาะนะผมน่าประมาณ297แล้วประมาณนั้นนะ เดี๋ยว quest นี้เสร็จเราจะไปรับอีก quest หนึ่งนะเราก็จบคลิปกันนั่นเองนะผมเลเวลเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1085นะนั่นแหละนะผม มานั่นนะ ว่าขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะผมสำหรับ support นะครับนะที่ทุกท่านให้มาเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมนะ ขอบคุณจริงๆนะผมไม่มีทุกท่านที่ผมมาถึงจุดนี้ไม่ได้นะ แต่พูดอย่างนั้นก็พูดไม่ได้เต็มปากนะผมเพราะว่า นั่นแหละนะผมขอพูดตรงๆเลยนะว่าบางท่านเนี่ยก็มีการกด sub แล้วก็ไม่ได้ดูช่องผมตรงนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนี่แค่เป็น ความคิดส่วนตัวของผมนะผมก็คือผมอยากให้ทุกคนนะผมที่มากด sub ช่องนี้นะมาเป็นคนที่รู้สึกว่าช่องนี้มันสนุกจริงๆเนี่ยผมมันไม่ใช่แค่มากดเล่นๆเนาะเพราะว่าผมอยากได้ ผมไม่อยากรู้สึกแบบ สมมุตินะแบบแจ้งเตือนคลิปไปอย่างเงี้ยแบบคลิปเด้งมาแล้วคุณทำอะไรสำคัญอย่างเงี้ยแล้วมันก็ติ้งขึ้นมาเนี่ยมาแล้วคุณก็แบบอะไรช่องนี้เองแจ้งเตือนอีกแล้วอ่ะน่าเบื่อว่ะไม่ผมไม่อยากให้ทุกท่านรู้สึกอย่างนั้นนะ นั่นนะ งั้นก็ผมก็ถึงได้พูดทุกแทบทุกคลิปแหละนะผมนะถ้าคลิปไหนไม่ลืมก็ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ต้องกด sub ก็ได้เนี่ยครับผมนะอย่ามาให้การแจ้งเตือนคลิปของผมเนี่ยผมที่มันเรียกว่าคุณภาพก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะผมมารบกวนความสุขของทุกท่านได้นะครับผมนะทำไมพูดดูมันดูหล่อจังวะ <laughs> ว่าช่างมันนะผมเอาละนั่นแหละนั่นถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบหนึ่งก็ได้เองนะผมไม่เป็นไรเนาะก็นั่นแหละนะ โอเคมาเราใกล้จะเสร็จ quest นี้ละนะผมว่า quest นี้โอ้ยผมได้ 1,086นะเนี่ยทำไปเล่นไปนั่นนะสำหรับเวลเนาะ เกิดเร็วสิ <laughs> หมอนมันไม่เกิดสักทีนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะมีการเปิดโหวตนะในช่องหลังจากที่ผมทำคลิปนี้เสร็จนั่นแหละนะครับผมนะคลิปนี้นี่อัดวันศุกร์ลงวันศุกร์เลยนะครับผมนะแต่ว่ามีคลิป Superhuman กับคลิปดัมมันดอคังเวอร์วา part 2ดองอยู่ นะก็ค่อยๆน่าจะค่อยๆทยอยลงตามตารางลงคลิปนั่นแหละนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็หลังจากจบคลิปนี้เนี่ยอ๋อเดี๋ยวทำไมเป็นภาษาไทยวะเปลี่ยนแป๊บนึงนั่นแหละนั่นนะก็นั่นแหละนะผมเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ไปนะผมก็จะไปทำการเปิดโพลนะผมทุกท่านคิดว่าผมคิดว่าทุกท่านน่าจะได้เห็นโพลนั้นก่อนที่คลิปนี้จะลงไปใน YouTube นะผมจะโพสต์ไปประมาณว่า ให้ผมทำสอนอะไรก่อนดีนะระหว่าง วิธีเอาเคอร์ดัวคาตานะเนี่ยผมนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของก็เอาง่ายๆก็คือพวกเหล่าของที่มันอัปเดตมาใหม่นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเคอร์ดูคาตานะโซกีต้าหรือว่าจะเป็น อะไรหลายๆอย่างเช่นโมจิโอเฮกประมาณนั้นเนี่ยผมนะก็โอเคนะว่า EP นี้เนี่ยผมนะอย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะก็โอเคนะผมไม่พูดอะไรมากละนะผมนะนอกจากก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด sub นะผมไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะเจอใหม่ในคลิปหน้านะผมตอนนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ